แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมภัทรพล ศึกษากิจครับ เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
ครับ เอ่อแชมป์ครั้งนี้ครั้ง ในรอบ สามสิบสาม ปีของโรงเรียนความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจนะครับ ผมอยู่โรงเรียนมา หก ปีครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ที่ ก่อนจบก็
อืม
เป็นของขวัญให้โรงเรียนครับ ไม่โรงเรียนนี้มีบุญคุณต่อผมมากครับ ก็ นี่คงเป็นสิ่งเดียวที่ตอบแทนได้ครับ
ครับความเอ่อในอนาคตอยากเป็นนักเตะอาชีพ ยาวๆเลยไหม
ครับผมก็อยากเป็นครับ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่สุโขทัย เอฟ ซี ครับ
อืม ได้ลงตลอดไหมในในตอนนี้
ก็ยังไม่ได้ลงครับ ก็ได้ฝึกซ้อมกับพี่ๆ
ซ้อม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปครับ
ครับ อยากบอกอะไรเพื่อนๆในทีมปีนี้ครับโหมันมากเลยเสียลูกเดียวด้วย
ครับผมก็ พวกเรามีเป้าหมายกันตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่าเราจะป้องกันแชมป์จตุ แต่ว่าสถานการณ์โควิดก็เหลือแค่รายการนี้รายการเดียว ทุกคนก็ เล่นเต็มที่แล้วก็ผลงานก็ ตอบแทนแบบนี้ก็ผลงานก็โอเคครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้คือจบแล้วถูกปะ
ใช่ครับ ก็ไม่เหลือรายการไหนเล่นแล้วครับ
ครับอยากบอกอะไรพี่ๆครับมากันครึ่งอัฒจันทร์ฝั่งนี้
ก็ขอบคุณพี่ๆลำเพยพาวเวอร์ครับที่คอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะไปสนามไหนใกล้ไกลพวกพี่เขา ไปด้วยกันหมดครับ ก็สุดยอดมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับไปถ่ายรูปพอ